วันนี้วันนี้จะไปไหนกันครับ
อันนี้ผมใส่กระดุมผิด
ฮะ นี่อยู่กับอ่าคุณดีเนาะแล้วก็ยิบวรวัฒน์นะครับคนเดิมครับ
โอ้มาหาอะไรกินครับเพิ่งเลิกงานนะฮะ
อ๋อเลิกงานหิวใช่ไหม
ใช่ใช่หิวหิว
วันนี้ไม่ได้กินอะไรไม่ได้ทานอะไรหิวเลยวันนี้
เดี๋ยว เออ
โอเคเราจะไปด้านไหนกัน
อันนี้
ในหัวในหัว
อะไรนะ
ในหัว
ด้านไหนหัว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 
ในหัว ในหัวในหัวใช่ในหัวฮะในหัว
ไหนหัวใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
กับที่แน่ๆผมบัตรสีผมใส่เสื้อ
ไม่มันเป็นแฟชั่นใหม่
เสื้อ เสื้อไม่เท่ากันนะใส่กระดุมผิดด้วย
เขาบอกเขาบอกเป็นเป็นแฟชั่นใหม่ไปไปไป
แฟชั่นใหม่
ดูรถครับ
เฮ้ยดูรถหน่อย เฮ้ยน้ำน้ำเปียกเปียก
ที่แน่ๆใส่เสื้อผิดเลย ปิดเนาะปิดที่เท่าไหร่ครับ
ยัง
ปิดประมาณสอง
สองทุ่ม
สองทุ่มยังทันอยู่เนาะ เดี๋ยวรีบกินก่อน <laughs> เขาปิดสองทุ่มเลย
อันนี้เรามาอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือนายหัวนะฮะอยู่ที่คลองแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง รสชาติกันดูว่าจะเป็นไง
ไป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  เค้กด้วยในในตู้เนี่ยในตู้มีเค้กด้วย
อะไรนะครับ เขามีเค้กด้วยนะฮะ
ชามชามยับนี่
นี่นี่ อะไรนะ
ชามใหญ่
จานใหญ่ จัดนะ
สามร้อยสามร้อยเดี๋ยวเรา
โน่นโน่นเขาบอกไป
จัดเอาได้ได้
เก็บได้ไหมอ่ะ
กินเผ็ดได้
โอเคเอาเป็นเส้นอะไร
ได้ได้
เอาเส้นเส้นเล็กอ่ะ
เส้นเล็ก
อ่าเดี๋ยวจะรวม
อันนี้เขาเรียกอะไรนะเขาเรียก
สองสี่เก้า
สองสี่เก้าคือเมนู
มันจะเป็นถ้วยใหญ่แบบกินได้ประมาณหกคน
หกคน
เรากินสามคนเอา
เรากินเรามาสามคนเรากิน
เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหมเอาอยู่นะโอเค
เรากินเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เออโอเคจัดเลย
เข้าร้าน
ครับผม
หมดจนร้าน
ไม่เป็นไรถ้ากินไม่หมดก็คนที่เข้ามาก็เราก็แบ่งให้เขาเลย
น้องแน่เนาะ
คือด้วยความรีบนะทุกคน เมื่อกี้แต่งตัวในรถใช่ไหมแล้วก็ นี่ กระดุมเม็ดนี้มันต้องแบบใส่เม็ดแรก ทีนี้เอาเม็ดสองมาใส่เลย
เฮ้ย แฟชั่นนำเทรนไหมเนี่ยคุณแนวใหม่อะ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนใหม่
โน่นโน่นโน่น
เดินลงมาแบบมั่นใจมาก
อันนี้เก้กระดุมอยู่สามรอบสองสามรอบเลยยังผิดอยู่นะ คืออะไรมันนี่ชงเลย ชง
คือ
ภาษาใต้เวลาคำนี้ชง
เพิ่งเลิกงานเนี่ยแล้วก็เมื่อกี้ใส่ชุดทำงานอยู่นี่เปลี่ยนในรถเลยฮะเมื่อกี้
นี่แก้แล้วก็ยังผิดอยู่
ใช่ใช่
โอ้ อ่ะเดี๋ยวไป ดูอาหารเนาะที่เขาทำให้ไปดูไปดูไปดู อ๋อทำไมครับ โอ้ยชามเบอร์เริ่ม
ลายโฟ
เจ็ดเคจะกินหมดไหมเนี่ย ฮะพอทำหกคนเราจะกินหมดไหมเนี่ย
หมดหมด
ไม่รู้
ฮะ
ดูดูตัวผมก็หมดแล้วใช่
อ๋อดูตัวใช่ไหมโอเคโอเค
ทำไม่ถูกเลย
เอาเลยเอาเลย ใจเย็นใจเย็น
จะวิ่ง จะวิ่งแล้วไม่ใช่อะไร
ชื่ออะไรครับ
โอ้ ถาม
แม่ค้าชื่ออะไร
แม่ค้าชื่อไอซ์ค่ะ
ครับมีเพจมีมีเพจร้านไหมเอ่ย
มีค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือในหัว
อ่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในหัว
มีโมน้ำซุปนะ อันนี้ทีเด็ดได้ป่ะ signature ของร้านไหมนี่ น้ำจิ้มคือ
ใช่
signature ของร้าน
ใช่ใช่อันนี้
อ่า
ที่ที่เด็ดมาเลย
ทีเด็ดเลยนะ
ใช่
อ่า
ทานเป็ดเยอะไหมอะ
อ่าได้หมด
โอ้
signature ของร้านนะฮะก็คือน้ำจิ้มเขาเรียกน้ำจิ้มนะ
ใช่น้ำราด
อ่าน้ำราดนะฮะ signature ของร้านนะครับผมที่เห็นไปนะฮะ เยอะมากทุกคนนะฮะ เรามาสามคนแต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่ากินไอเนี้ยจานถ้วยเนี่ยก็คือหกคนแต่ว่าเดี๋ยวเรากินกินให้หมดฮะกินไม่หมดโดนทำโทษ
อันนี้เขามีคำเตือนด้วยนะโปรดระวังพริกป่นกับน้ำพริกเผาเผ็ดมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเผ็ดขนาดไหน สั่งอะไรบ้างเมื่อกี้สั่งน้ำไหมสั่งน้ำมายัง
เมื่อกี้สั่งน้ำไปด้วยฮะนี่นี่เมนูนะฮะ
นี่ดูดูเมนู ไม่เจอเลย
ยังเลยครับ ครับผมนี่นะฮะเจ้าของร้านเอ้าใช่
นี่เจ้าของร้านหน้าตาแบบนี้
มาแล้วมาแล้วนี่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 โอ้ย
นี่นี่นี่โอ้ยมาแล้วยัดเข้ ลงไปไหว้ได้เลยไหมเนี่ย
ได้เลยฮะขอบคุณขอบคุณคนเสิร์ฟนะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้
นี่ทุกคน
จะหมดไหมนี่นะเอาจริง
ไม่รู้ไอ้ ดูคือเอาเอา
เลยดูดิ
เดี๋ยว เอานี่เทียบอ่า
เทียบเทียบขนาดเนาะ
อันนี้มือผมนะฮะมือผมอันนี้เทียบ อ่า
ๆเอาแบบนี้นะกี่เท่ากี่เท่า
เป็นไง อ่าอ่าเนี่ยนี่
ข้าง
ข้างๆเนี่ยดูดิ โคตรใหญ่เลยนะทุกคนโอ้อันนี้เมนูนะฮะ
จะอะไรวะ
นี่ครับผมอ่าเดี๋ยวเราลงมือกินกันดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะนี่นี่มาดูกัน
จะอะไรครับวันนี้
โอ้ยอันนู้นก่อนนี่คนก่อนนี่
คนก่อนใช่ไหม
อ๋อ
เขาบอกให้คนก่อน
เอาคนก่อน
ครับ
เติมน้ำอีกนะ
เดี๋ยวมาเติมน้ำอีกนะ
น้ำน้อยใช่ไหม
น้ำน้อยอะ
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟครับ
เติมน้ำนะฮะเติมน้ำน้ำน้อย
นี่น้ำเราก็มีเนี่ยมาเติมน้ำนี่ได้ไหม
อะไรนะ
น้ำนี่ไหมเติมได้ไหม ไม่ได้ผมกังวลว่าจะกินไม่หมดเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ถุงกลับ
ใส่ถุงกลับไป
ได้
ฟองหมดไหมเส้นอืดหมดใช่ไหม
น่าจะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนว่าเราสามคนนะฮะจะกินหมดหรือเปล่านะฮะเขาบอกว่าอีกหนึ่งคนนะฮะมากินหมดแล้วนะฮะเราสามคนจะกินหมดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน
ไม่ดูเลยครับกินเลย ไม่ดูครับ มากิน
ใจเย็น
ลองชิมก่อนว่ามันอร่อยไหมลองลองลองดู
อันนี้
เราอยากได้รสชาติแบบไหนก็ค่อยปรับเอา
เดี๋ยวเรามาลงมือกินกันนะฮะ
นี่เนาะ
ไม่กินไม่กินอันนี้
ไม่กินวันนี้เด็ก
มาแดกเลย
อันนี้ไม่อยากกินว่าอันนี้ตัวนี้เขาบอกว่าเผ็ดมากนะเดี๋ยวมาเราดูกัน
อันนี้โคตรก๋วยเตี๋ยวเลยฮะ
ไม่อย่าแย่งกันพูดดิพูดนี่ใส่นี่
โอเคโอเค
สักยกก่อนไหมสักเหงื่อก่อนไหมไปไปวัดสักเหงื่อก่อน
จัดฮะ
อ๋อดีนี่ตะกี้เจ้าของร้านบอกว่าไอ้กินไม่หมด รอล้างจานที่นี่นะครับ กินจนกว่าจะหมด
พริกเผาก็
อร่อยฮะอร่อย
พริกเผาก็เผ็ด ลองดู
แห้งนะไม่ใส่น้ำอ่ะ
ไม่ใส่น้ำนะกินก๋วยเตี๋ยวแห้งนะ
ก็เดี๋ยวให้
โอ้อร่อยอร่อย อร่อยมาก
อืม อืม
ปานเลย
ของเราต้องฮื้อไว้ก่อนอืม
อืม
อืมอร่อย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 จริงอยู่ ไม่น่าเหลือ
นี่เราเติมน้ำได้เรื่อยๆเพราะว่าน้ำไอ้เส้นเส้นนี้มัน
ใช่ไหม
มันดูดน้ำด้วย
อือหือ โอ้อร่อย
อืม สามคน
นี่บูฮาวายนะทุกคน
สามเกลือบัวฮาวาย
แจม เนี่ย เนื้อชิ้นโตๆฮะ
อืม
อันนี้โตกว่าอันนี้ใหญ่กว่านี่นี่
หืม
โอ้
นี่มันอย่างนี้
อ๋อ
ไม่ต้องแรงอะไรมาก ใครมีเพื่อนฝูงเยอะๆนะครับแนะนำมาแล้วสั่งกันตอนนี้เลยกินกันหลายๆคนเนาะหกเจ็ดคนเลย
สองสี่ สองสี่เก้าคุ้มครับ
อืม
ตอนนี้เกือบสองทุ่มแล้วนะครับ ร้านก็ปิดสองทุ่ม เดี๋ยวเรามาสั่งถ้วยใหญ่ <laughs> ตอนสองทุ่ม อ่ะ ตอนหน้าครับจะหมดแล้วเนี่ยกวาดถ้วยแล้ว
โอ้โห
เป็นไร นี่นี่แบบนี้ได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
นี่จะหมดแล้วยก
ได้ ผมตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนายหัวนะครับเป็นไงบ้างครับผมร้านขายดีไหมเอ่ย
ครับผม ก็ มันมีลูกค้าประจำครับเรา เน้นขายเป็นคนในท้องในท้องถิ่นมากกว่าใช่ครับนอกก็จะมีทุกจังหวัด
ท้องถิ่น อืม อันนี้เปิดร้านเปิดมานานยังครับ
สี่ปีครับ
โอ้ร้านเปิดมานานแล้วนะครับนะมีเพจใช่ไหมมีเพจของ
เพจชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวนายหัวครับมีจำหน่ายน้ำซุปด้วยครับน้ำซุปเป็นสำเร็จรูปใครจะไปเปิดร้านก็
ร้านไหมฮะ อ่า
สามารถเอาไปเปิดได้เลยเรามีน้ำซุปเป็นสำเร็จรูปแบบ
อ๋อ
แบบแค่ฉีกซองอย่างเดียวแล้วก็ใส่หม้อขายได้เลยก็คือได้น้ำซุปรสชาตินี้เลย
อ๋อ อ๋อ
เราผลิตเป็นสำเร็จรูปให้พนักงานทำเองตอนนี้
ครับผม แล้วก็ส่ง
เราส่งครับเรามีร้านที่เราเอาของเราอยู่แล้วด้วยตอนนี้เขาไปเปิดแต่ตั้งชื่อร้านของเขาได้เลยแต่ใช้น้ำซุปของเรา
ส่งให้ อืมอ๋อ
เราไม่จำกัดว่าต้องใช้เป็นแบรนด์เราให้เขาไปวัตถุดิบเองแต่น้ำซุปอะให้เขาขายได้ง่ายๆไงลูกค้า
ครับ อ่า ครับ
จะได้ ไม่ต้องลังเลเรื่องรสชาติน้ำซุป
อ่า
นี้ได้เลยน้ำซุปเพราะว่าเราพัฒนาสูตรมาสามปี
ครับก็อย่าลืมนะฮะลองแวะกันมาดูนะครับผมสำหรับที่สายก๋วยเตี๋ยวนะฮะก็ลองแวะเข้ามาดูครับผมเตี๋ยวนายหัวนะฮะ ฮาลาลนะฮะกลับกันแล้วฮะ
เก็บไป
เดี๋ยว
ไปไปเข้าบ้านไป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 
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผม ผมไปแล้ว
บ๊ายบายครับ ครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะฮะก๋วยเตี๋ยวนายหัวนะครับก็รสชาติ อร่อยมากครับผม
เห็นไหม
อิ่มมากเป็นไงบ้างดิ
<laughs> ดีมาก
นาย เห็นเห็นพุงแล้วนะ ถ้าหลายคนถามว่าอยู่ตรงไหนนะฮะอยู่คลองแห้ง นะครับตรงข้ามกับ บิ๊กซีนะฮะมินินะฮะ
มินิ กับเซเว่น
แล้วก็เซเว่น คลองแห้ง นะครับ ครับผมเอาเป็นว่า อี พี นี้จบกันเพียงแค่นี้เลยกันนะฮะอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องยิบวรวัฒน์ด้วยนะฮะแล้วก็กดติดตามในเพจด้วยนะครับยิบพาเที่ยวครับ
ไป